ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 335 ฟ่านหยวนซีผู้โหดร้าย ฟ่านหยวนซีโหดร้ายเกินไปแล้ว จือเยเวียนเอ่ยด้วยความสยดสยอง มู่ซือวิขมวดคิ้ว นางไม่คาดคิดว่าฟ่านหยวนซีจะฆ่าทันทีที่เขาพูดนี่แสดงว่าชีวิตมนุษย์ไม่ได้มีค่าพอจะอยู่ในสายตาของเขาเลย แล้วหากลู่อี้จะจัดการกับเขามันจะอันตรายเพียงใด กำลังพูดถึงข้าอยู่หรือ เสียงของฟ่านหยวนซีดังมาจากประตู ทั้งนายและบ่าวหันไปเห็นฟ่านหยวนซีในชุดสีดำยืนอยู่ภายใต้แสงเทียนตรงนั้นด้วยท่าทางเย็นชาใบหน้าหล่อเหลาเลือนรางราวกับผีร้าย จือเยเวียนตัวสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว มู่ซือวิทำความเคารพ ถวายบังคมท่านอ๋อง สองสาวคุกเข่าลงทำความเคารพทันที ฟ่านหยวนซีเดินเข้ามาหยุดอยู่ข้างเตียงก่อนจะมองเหวินอี้ที่นอนหลับไหลอยู่ เขาฟื้นหรือยัง ยังเจ้ากะ ช่างไร้ประโยชน์เสียจริง ฟ่านหยวนซีพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา คนอ่อนแอจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรกัน ตายเสียยังจะดีกว่า ท่านอ๋องเจ้ากะโปรดประทานอภัยที่ข้าไม่เห็นด้วยใครเล่าจะไม่อยากมีชีวิตที่ดีใครเล่าไม่อยากมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงใครเล่าไม่อยากอยู่อย่างสุขสบายและสูงส่ง พวกเขาไม่ต้องการงั้นหรือ โชคชะตากำหนดมาต่างหาก จือเยเวียนกับจือซูจ้องมองมู่ซือวิด้วยความกังวล ฮูหยินบ้าไปแล้วหรือเปล่านั่นคือฟ่านหยวนซีผู้โหดเหี้ยมอำมหิตนะ เขาเพิ่งสั่งฆ่านายช่างไป นางกล้าพูดเช่นนั้นกับเขาได้อย่างไร ฟ่านหยวนซีมองมู่ซืออวีด้วยสายตาเย้ยหยัน เจ้าช่างบังอาจนัก คิดว่าข้าจะไม่ฆ่าเจ้าหรือ ข้าน้อยเพียงพูดออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจ ท่านอ๋องคงไม่ต้องการถูกห้อมล้อมด้วยคนที่คอยแต่ประจบประแจงหรอกเจ้ากะ เช่นนั้นจะไม่ได้ยินความจริงแท้เลยสักคำนะเจ้ากะ มู่ซือวิกล่าว เมื่อครู่นี้สาวใช้ของเจ้าไม่ได้บอกเจ้าหรือว่าข้าฆ่าคนสกุลหลิน ส่วนอีกสองคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวข้าก็ฆ่าพวกเขาด้วยเช่นกัน ฟ่านหยวนซีเย้ยหยัน ข้าเป็นปีศาจกระหายเลือดโปรดปรานการดื่มเลือดมนุษย์เป็นที่สุด มู่ซือวิ่งเงียบไป หากฟ่านหยวนซีต้องการฆ่านางไม่ว่านางจะทำสิ่งใดเขาก็จะไม่พอใจนางแทนที่จะสะทกสะท้านก็ทำในสิ่งที่นางควรทำจะดีกว่า ห้องเงียบงันไปครู่หนึ่ง มู่ซืออวีรู้สึกได้ว่าฟ่านหยวนซีจ้องมองนางตลอดเวลาไม่รู้ว่าเขากำลังคิดสิ่งใดอยู่สายตาครุ่นคิดเช่นนั้นชวนให้คนที่ถูกจ้องมองรู้สึกขนลุกเป็นที่สุด ขณะที่มู่ซือวี่กำลังคิดว่า เหตุใดเขาถึงยังไม่ไปเสียที เขาก็หันหลังเดินจากไปแล้ว ทันทีที่เขาจากไปทั้งนายและบ่าวก็ผ่อนคลายลงทันที ถ้าไม่ดีแล้วเจ้ากะ ฮูหยิน พวกเราจะกลับเมืองฮู่เป่ยอย่างปลอดภัยได้จริงหรือเจ้ากะเกรงว่าหากรอจนกว่าเรือนย่อยจะสร้างเสร็จคงไม่ทันการเราแม้ว่าเราจะไม่ถูกฆ่าตายเราก็อาจจะตายเพราะความหวาดกลัวแทนเจ้ากะ จือซูเกือบจะร้องไห้ออกมาด้วยความกลัว เอ๊ะอย่าพูดจาอัปมงคลเช่นนั้นสิ จือเยเวียนดุ มู่ซืออวี่มองเหวินอี้แล้วถามด้วยความไม่แน่ใจ พวกเจ้าคิดว่าความโกรธของฟ่านหยวนซีครั้งนี้อธิบายไม่ได้เช่นนั้นหรือ เขาบอกหรือเจ้าคะ คนของข้าได้รับบาดเจ็บแต่เขาเดือดดาลถึงเพียงนั้น มันแปลกเกินไปหน่อยไม่ใช่หรือ แต่เขาเพิ่งบอกไปเมื่อครู่นี้เองเขาโมโหมากเมื่อเห็นเลือดก่อนที่เรือนย่อยจะสร้างเสร็จสมบูรณ์คนเช่นเขาต้องทำตามความปรารถนาของตัวเองในทุกสิ่งหากผู้ใดไม่ทำตามความปรารถนาของเขาเขาจะคิดว่าคนผู้นั้นสมควรตาย เป็นเช่นนั้นหรือ มันต้องเป็นเช่นนั้นแน่นอนเจ้ากะหรือว่าที่เขาปฏิบัติต่อฮูหยิน เป็นไปไม่ได้อย่าพูดจาเหลวไหล มู่ซือวิขัดจังหวะจินตนาการเพ้อฝันของจือซู จือเยเวียนถือน้ำใสสะอาดเข้ามาแล้วป้อนน้ำให้เหวินอี้ นางแตะหน้าผากของเหวินอี้ จากนั้นหันไปบอกมู่ซืออวีว่าฮูหยินร้อนนิดหน่อยเจ้ากะ เริ่มเป็นไข้แล้ว มู่ซือวี่กล่าว เป็นไปตามที่หมอบอกเหวินอี้มีไข้ตลอดทั้งคืนหมออยู่ในห้องไม่กล้าออกไปไหนมู่ซือวี่นั่งครุ่นคิดกับหญิงสาวทั้งสองจนกระทั่งรุ่งสางก็ยังไม่หยุด มู่ซือวี่หันไปเห็นเงาดำยืนอยู่ข้างหน้าต่างจึงชี้ให้จือซูดู จือซูก็เห็นร่างนั้นเช่นกัน นางเดินไปดูเงียบ ฮ่าฮ่าหลังจากนั้นไม่นานนางก็กลับมารายงานฮูหยินบ่าวเห็นร่างนั้นจากด้านหลังเท่านั้น น่าจะเป็นคนรับใช้ของจงอ๋องเจ้ากะ จงอ๋องให้ความสนใจเรื่องนี้มากเกินไปหรือเปล่าเจ้ากะ จือเยเวียนถาม ท่านอ๋องผู้โหดเหี้ยมดั่งปีศาจกระหายเลือดและมองว่าชีวิตคนนั้นไร้ค่าเหตุใดเขาถึงเป็นห่วงเรื่องนี้มากเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พอเหวินอี้ขยับตัวท่านหมอพลันเอ่ยอย่างประหลาดใจ เจ้าฟื้นแล้ว เหวินอี้ลืมตาขึ้นเมื่อเห็นคนหลายคนยืนอยู่ในห้องก็พูดอย่างอ่อนแรง ข้าเป็นอะไรไป เจ้าได้รับบาดเจ็บจำไม่ได้เลยหรือ จือซูพูด หลังจากนั้นเจ้าก็นอนจับไข้ทั้งคืน พวกเราคอยเฝ้าดูแลไม่กล้าออกไปไหน ตอนนี้เจ้าหายดีแล้วท่านหมอบอกว่าจะไม่เป็นอะไรหากเจ้าผ่านคืนนั้นไปได้ก็แค่ต้องกินยาให้ตรงเวลา เหวินอี้จำได้แล้ว ก่อนที่เขาจะหมดสติไปเขามองเห็นฟานหัวนิยวนอย่างเลือนรางทั้งยังได้ยินเสียงเกรี้ยวกราดของเขาด้วย ไม่ดีแน่ นายช่างหลิน นายช่างหลินเป็นอย่างไรบ้าง จือซูและจือเยเวียนทำหน้าเศร้า เขาตายแล้วฟ่านหยวนซีสังหารเขา มู่ซือวี่ไม่ได้ปิดบัง ข้าไม่คิดว่าฟ่านหยวนซีจะฆ่าคนจริงทันทีที่พูด แต่ต่อให้ข้าจะรู้ข้าก็ไม่กล้าเกลี้ยกล่อมเขาเพราะข้าไม่กล้ายั่วโมโหคนบ้าเช่นนั้น แม้ว่านางจะมีลู่อี้คอยหนุนหลังแต่นางก็ไม่กล้าเอาชีวิตไปเสี่ยง เป็นเรื่องปกติที่ไม่กล้าขอร้องไม่ใช่หรือแม้แต่ผู้คนรอบกายฟ่านหยวนซีก็ยังไม่กล้าขัดขืนการตัดสินใจของเขา จือเยเวียนกล่าว เหวินอี้หลับตาลง บุรุษผู้นั้นไม่ช้าก็เร็วกรรมจะต้องตามสนอง ฟ่านหยวนซีบ้าไปแล้วไม่แม้แต่จะฟังคำโน้มน้าวใจของคนอื่นเลยเขาเป็นอะไรไปแล้วเกี่ยวอะไรกับฟ่านหยวนซีเล่า พวกท่านพยายามอย่าเข้าใกล้ฟ่านหยวนซีเมื่ออาการบาดเจ็บของข้าหายดีแล้ว หากมีเรื่องใดที่ต้องการขอคำแนะนำจากเขา ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้า เจ้าไปแล้วจะแตกต่างกันอย่างไร ฟ่านหยวนซีเย่อหยิ่งข้าอ่อนแอเขาไม่สนใจชีวิตของข้าหรอก เหวินอี้จำเป็นต้องปรับตัวช้าๆมู่ซือวี่จึงจัดคนมาดูแลเขาทั้งยังต้องจัดการกับความยุ่งเหยิงที่ฟ่านหยวนซีทิ้งไว้ด้วย นางรู้สึกว่าช่างฝีมือเหล่านั้นคงจะเกลียดชังนางแล้ว ในสายตาของคนอื่นฟ่านหยวนซีฆ่าช่างฝีมือทั้งสามเพราะต้องการระบายความโกรธที่มีต่อนาง แต่สวรรค์เท่านั้นที่รู้ว่านางเองก็กลัวว่าวันหนึ่งฟ่านหยวนซีจะชี้ดาบของเขามาที่นางทำให้นางกลายเป็นหนึ่งในวิญญาณผู้บริสุทธิ์ เถ้าแก่เนี้ยมู่ต่อไปเจ้าต้องการอะไรก็พูดมาเถิด พวกเราจะร่วมมือกับเจ้าอย่างเต็มที่ นายช่างผิงกล่าวอย่างเฉยเมย ข้ารู้ว่าท่านกำลังตำหนิข้า มู่ซือวี่พูด นายช่างผิงข้าก็เป็นเหมือนท่านเป็นแค่คนที่ทำงานให้กับฟ่านหยวนซีฟ่านหยวนซีอารมณ์แปรปรวนและก้าวร้าวมาก หากพวกเราร่วมมือกันอย่างดี เราก็จะสามารถหนีให้พ้นได้หลังจากทำงานนี้เสร็จ เจ้าแตกต่างจากพวกเรา นายช่างผิงกล่าว หากยุ่งกับเจ้าฟ่านหยวนซีจะสร้างปัญหาให้กับพวกเรา เมื่อเห็นว่าเขาไม่ฟังมู่ซือวี่ก็ไม่ได้พูดอะไรอีก ความจริงแล้วพวกเขารู้จักกลัวบ้างก็เป็นเรื่องดีต่อไปจะได้ไม่สร้างปัญหามาก กลางดึกคืนนั้นมู่ซือวี่ลากร่างที่อ่อนล้าของนางกลับไปยังที่พัก ฮูหยิน ช่วงนี้ท่านทำงานหนักมากนะเจ้ากะ จือซูเดินตามหลังมู่ซือวี่แล้วมานวดไหล่ให้ จือเยเวียนกำลังไปเตรียมน้ำร้อนฮูหยินไปอาบน้ำแล้วจิบสุราคลายความเหนื่อยล้าสักหน่อยพักผ่อนให้เต็มที่เถิดเจ้ากะ ช่วงนี้พวกเจ้าก็ทำงานหนัก มู่ซือวี่พูด พรุ่งนี้ข้าจะให้วันหยุดพวกเจ้าหนึ่งวันไปเที่ยวเมืองซูโจวกันเถิด ไม่จำเป็นหรอกเจ้ากะฮูหยินไม่ได้พักผ่อน พวกเราจะเหนื่อยกันได้อย่างไร จือซูกล่าว เมื่อกลับไปที่เมืองฮู่เป่ยแล้วบ่าวจะขอลาฮูหยินแน่นอนเจ้ากะ มู่ซือวี่เอนตัวในอ่างพลางหลับตาเพลิดเพลินไปกับการนวด จือซูแรงเยอะนวดได้สบายยิ่งนักแต่ว่ามือสากเกินไปหน่อยหรือไม่ เมื่อกลับไปเมืองฮู่เป่ยแล้วคงต้องเตรียมยาพอกมือไว้ให้มือเล็กๆนั้นจะได้ไม่หยาบกร้าน ทันใดนั้นริมฝีปากอุ่นๆก็จุมพิตลงที่คอของนาง มู่ซือวิตกใจขณะเอื้อมมือไปปัดออกก็ถูกมือของใครคนหนึ่งคว้าข้อมือไว้ ทว่าเมื่อเห็นชายที่อยู่ตรงหน้านางก็รู้สึกประหลาดใจ ท่านมาที่นี่ได้อย่างไร ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 336 ท่านมาที่นี่ได้อย่างไร ลู่อี้จ้องมองนางด้วยสายตาร้อนแรง มู่ซือวี่พูดด้วยความหงุดหงิดท่านออกไปก่อนข้าจะคุยกับท่านหลังจากที่อาบน้ำเสร็จ ข้าจะอยู่เป็นเพื่อนลู่อี้นวดไหล่ให้นางข้าแค่ผ่านมาทางนี้เท่านั้น พรุ่งนี้ข้าต้องออกเดินทางแต่เช้า อ้อแม้ว่าจะพอเดาได้แต่ก็ยังรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยที่ได้ยินเขาพูดเช่นนั้น ลู่อี้ก้มหน้าลงจุมพิตหน้าผากของนางขอโทษนะ เหตุใดต้องขอโทษด้วย เช่นนั้นข้าไม่ต้องขอโทษด้วยหรือเพราะเมื่อเทียบกับฮูหยินคนอื่นๆแล้วข้าอยู่ไม่สุขเกินไปหากข้าเป็นสตรีธรรมดาข้าก็ควรอยู่บ้านดูแลสามีและลูกๆอย่างซื่อสัตย์เท่านั้น มู่ซือวี่พูดพลางเอาแขนโอบรอบคอของเขา จือซูกำลังเฝ้าประตูอยู่เมื่อนางเห็นจือเยเวียนใกล้เข้ามา นางก็รีบก้าวไปขวาง เกิดอะไรขึ้นจือเยเวียนถามข้าเอาเสื้อผ้ามาให้ฮูหยิน ค่อยนำไปให้ทีหลังจือซูหน้าแดงก่ำนายท่านมา จือเยเวียนเข้าใจทันทีจึงถอยหลังกลับไป เช่นนั้นวันนี้พวกเราก็ไม่ต้องคอยรับใช้แล้วจือเยเวียนพูดเจ้าอยากร่ำสุราหรือไม่วันนี้ข้าเหนื่อยนัก ดื่มสุราสักจอกน่าจะช่วยคลายความเมื่อยล้าของข้าได้ จือเยเวียนวางเสื้อผ้าไว้ที่ประตูแล้วถอยกลับไปพร้อมจือซูเงียบ ฮ่าฮ่า เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อมู่ซือวี่ตื่นลู่อี้ก็จากไปแล้ว มีจดหมายที่เขาเขียนวางไว้บนโต๊ะจดหมายเต็มไปด้วยคำแนะนำของเขาแต่ไม่ได้กล่าวถึงเหตุผลที่เขามาที่เมืองซูโจวในครั้งนี้ แต่แม้ว่าเขาจะไม่พูด นางก็รู้ว่างานครั้งนี้คงยากลำบากน่าดู ฮูหยินท่านอ๋องรับสั่งให้ท่านไปพบผู้ติดตามของจงอ๋องมาเชิญมู่ซือวี่เป็นกรณีพิเศษ มู่ซือวี่จึงไปจวนจงอ๋องด้วยความรู้สึกหวาดหวั่น จงอ๋องย่อตัวลงหน้ากรงเหล็กมองดูเสือร้ายสองตัวกำลังต่อสู้แย่งชิงเนื้อกันอยู่ในกรงราวกับกำลังรับชมละคร เจ้าไม่คิดว่าสัตว์พวกนี้น่าขันหรือจงอ๋องพูดขึ้นเมื่อวานพวกมันยังเป็นคู่ผัวตัวเมียกันอยู่ทว่าวันนี้กลับกลายเป็นศัตรูกันเพื่อเนื้อชิ้นเดียว ท่านอ๋องท่านเรียกข้ามาหรือมู่ซือวี่ไม่ตอบคำถามของจงอ๋องแต่ถามตามตรงว่าเหตุใดนางจึงต้องมาอยู่ที่นี่ จงอ๋องยืนขึ้นแล้วมองมู่ซือวี่ข้ามีเรื่องสำคัญที่ต้องให้เจ้าทำ ท่านอ๋องโปรดบอกมาเถิด เจ้าต้องสร้างห้องลับให้ข้าใหม่จงอ๋องพูดหลังจากเสร็จสิ้น ข้าจะตบรางวัลใหญ่แก่เจ้าแน่นอน ท่านอ๋องหมายถึงช่องลับหรือ ความจริงแล้วการสร้างช่องลับนั้นง่ายมากเจ้ากะ สายตาของจงอ๋องเย็นชาเขาจ้องมองนางด้วยความเย้ยหยันเจ้าเป็นคนฉลาดไม่จำเป็นต้องให้ข้าพูดมากไม่ใช่หรือข้ากำลังพูดถึงห้องลับไม่ใช่ช่องลับ มู่ซือวี่ขมวดคิ้วก่อนนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่าขออภัยเจ้ากะท่านอ๋องขออภัยที่ข้าไม่อาจให้สัญญากับท่านได้ ตราบใดที่เจ้าออกแบบมันให้ข้าก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอื่นจงอ๋องลดเสียงลงนี่เป็นความอดทนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ข้าให้เจ้าได้หากเจ้าไม่เข้าใจสถานการณ์ปัจจุบัน ข้าตกลงเจ้ากะ มู่ซือวี่กล่าว หากท่านมีข้อกำหนดใดๆโปรดบอกข้าได้เลยเจ้ากะ แล้วอีก 2-3 วันข้าจะมอบภาพแบบให้ท่านเจ้ากะ จวนของผู้มีอำนาจเกือบทุกหลังจะต้องมีห้องลับจึงไม่น่าแปลกใจที่จงอ๋องต้องการสร้างห้องลับในเรือนอื่นแต่ห้องลับนั้นเป็นห้องที่ไม่อาจเปิดเผยให้ผู้อื่นรู้ได้หากสร้างเสร็จแล้วนายช่างเหล่านั้นก็อาจจะ นั่นเป็นเหตุผลที่นางไม่ต้องการตอบตกลงในตอนแรก แต่เมื่อเห็นว่าจงอ๋องตัดสินใจแล้วแม้ว่านางปฏิเสธก็ไม่มีประโยชน์ นางจึงต้องหาทางช่วยชีวิตนายช่างเหล่านั้น มีทางเดียวที่จะช่วยชีวิตนายช่างไว้ได้นั่นคือการสร้างห้องลับที่แม้แต่ผู้ก่อสร้างก็ไม่เข้าใจเพื่อให้นายช่างปลอดภัย หลังกลับจากเรือนอ๋องจงมู่ซือวี่ก็ขังตัวเองไว้ในห้องเพื่อวาดภาพแบบ เป็นเวลา2 วันติดแล้วนางไม่ได้ออกจากประตูด้วยซ้ำ จือซูที่ถือจานอยู่ยืดคอเข้าไปดูข้างในแล้วถอนหายใจ ฮูหยินของพวกเราจะอยู่ในนั้นอีกนานขนาดไหนกัน หากยังไม่ออกมาอีก เห็ดคงจะขึ้นตัวแล้ว จือซูพูด ไม่น่ารับงานสร้างเรือนย่อยของจงอ๋องเพื่อเงินเพียงเล็กน้อยเช่นนี้เลยต้องมากังวลกับการประลองไหวพริบไหนจะต้องเค้นความกล้าหาญเผชิญหน้ากับจงอ๋องที่ดุร้ายราวกับเสือฮูหยินของเราไม่ได้พักผ่อนมานานแล้วอีกไม่นานคงหมดแรงแล้ว จือเยเวียนกล่าว ฮูหยินยังอยู่ในนั้นอยู่อีกหรือเหวินอี้ปรากฏตัวขึ้น เจ้ากับคุณชายเหวินท่านมาที่นี่เพื่อพบฮูหยินหรือจือเยเวียนกระตือรือร้นมากเมื่อเห็นเหวินอี้ทำให้เหวินอี้ผู้เคยถูกทอดทิ้งรู้สึกปลื้มใจเล็กน้อยรีบเข้าไปเกลี้ยกล่อมฮูหยินของเราให้ดีเถิดเจ้ากะ เหวินอี้ถูกผลักเข้าห้องตำราไป เมื่อประตูปิดลงเขาก็รู้สึกหมดหนทาง แต่ก็ยังคงเดินไปหามู่ซือวี่ ภาพแบบของท่านเหวินอี้มองภาพแบบห้องลับแบบง่ายที่มู่ซือวี่วาดไว้นี่คืออะไร เมื่อมู่ซือวี่เห็นเหวินอี้นางก็อธิบายการออกแบบของนางอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ที่นี่ไม่มีคนนอกนางจึงไม่ได้ปิดบังเหวินอี้แม้ว่าภาพแบบนี้จะดูเรียบง่าย แต่มันไม่ง่ายเลยที่จะสร้างมันขึ้นมา รู้หรือเปล่าว่าเหตุใดจงอ๋องถึงต้องการห้องลับ ก็เพราะว่าห้องลับนั้นมีไว้สำหรับการหลบหนี จึงเทียบเท่ากับชีวิตที่สองของเขาหากออกแบบให้เป็นห้องลับธรรมดาหลังจากสร้างห้องลับเสร็จสมบูรณ์ข้าก็เกรงว่านายช่างเหล่านั้นจะต้องตายข้าจึงต้องใช้ความคิดอย่างมาก ในการสร้างห้องลับที่ผู้อื่นไม่อาจเข้าถึงได้สำหรับเขา เหวินอี้รู้มาจากจงอ๋องว่ามู่ซือวี่เป็นผู้รับผิดชอบในการสร้างห้องลับสิ่งที่เขาไม่ได้บอกมู่ซือวี่ก็คือจงอ๋องคิดจะสร้างห้องลับเพราะเรื่องตลกที่เขาเคยพูดเมื่อครั้งเยาว์วัยเท่านั้น เมื่อเห็นเหวินอี้มีสีหน้างุนงงมู่ซือวี่ก็โบกมือตรงหน้าเขา2-3 ครั้งเจ้าเป็นอะไรไป ท่านไม่ต้องกังวลข้าจะไม่ปล่อยให้เขาทำร้ายนายช่างผู้บริสุทธิ์เหวินอี้กล่าว เจ้าจะทำอะไรได้มู่ซือวี่กล่าว จงอ๋องอารมณ์แปรปรวนต่อให้จะเป็นสามีของข้าพูดไม่กี่คำ ถ้าเขาจะบ้าคลั่งขึ้นมาก็ไม่มีใครควบคุมเขาได้ ในเมืองซูโจวแห่งนี้ยังไม่มีอันตรายทว่าทางด้านเมืองฮู่เป่ยนั้น ใต้เท้าเวินกลุ่มโจรปรากฏตัวที่ภูเขาจิวหยางนอกเมืองพวกมันช่ำชองเรื่องปล้นสะดมคนที่สัญจรผ่านไปมา เมื่อพวกมันพบหญิงสาวพวกมันจะรีบจับตัวไปเป็นนางบำเรอขอรับ ผู้ใต้บังคับบัญชารายงาน เวินเหวินทรงอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ในเมื่อมีกลุ่มโจรแน่นอนว่าเป็นการดีที่สุดที่จะกำจัดแต่ใต้เท้าของเราไม่ได้อยู่ที่นี่ทั้งยังมีคนไม่มากนักด้วย ท่านใต้เท้าไม่ได้อยู่ที่นี่แต่พวกเรายังอยู่ นักการเกาเดินเข้ามา ใต้เท้าเวินออกคำสั่งได้เลยต้าหนิวเอ้อหนิวกับข้าจะออกไปพร้อมกับคน200คนเราจะช่วยเหลือคนเหล่านั้นแล้วเข้าบุกรังโจร นักการเกาอย่าได้หุนหันพลันแล่น เวินเหวินทรงกล่าว ไม่เคยมีโจรในเขตเมืองฮู่เป่ยของเรามาก่อน โจรเหล่านั้นปรากฏตัวขึ้นอย่างลึกลับ พวกเราต้องไปสืบหาข้อมูลกันก่อน ต้าหนิวกล่าวว่า สิ่งที่ใต้เท้าเวินพูดเป็นความจริงกลุ่มโจรเหล่านี้ปรากฏตัวขึ้นในชั่วข้ามคืนไม่ว่าพวกเราต้องการจะกำจัดพวกมันหรือไม่ก็ตาม ควรไปสืบดูก่อนที่จะตัดสินใจขอรับ ตกลงข้าจะฟังพวกท่าน นักการเกากล่าว เวินเหวินทรงส่งเจ้าหน้าที่สองคนที่เก่งเรื่องการสืบข่าวไปยังภูเขาที่โจรใช้เป็นที่กบดานอย่างเงียบเชียบ ทว่าไม่มีข่าวจากสองคนนั้นราวกับว่าหินจมทะเลที่หายไปตลอดกาล ขณะที่ทุกคนปรึกษากันว่าจะส่งผู้ใดขึ้นไปสืบบนภูเขาอีกเจ้าหน้าที่ที่ไปสืบข่าวคนหนึ่งก็กลับมา พวกเขาทุกคนเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเจียงถิงจือ ทุกคนเงียบไปทันที ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ